สวัสดีค่ะ วันนี้แนนก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวงานเทกระจาดจังหวัดสุพรรณบุรี งานนี้รับรองเลย ขาช็อปกิน ขาช็อปใช้ สนุกสุดเหวี่ยง ตอนนี้นะคะแนนก็เข้ามาในบริเวณงานแล้วนะคะ ก็มีร้านค้ามากมายนะคะ มีตั้งแต่ราคาถูกไปจนถึงราคาแพง แต่แพงแล้วก็ใช่ว่าจะไม่อร่อยนะคะ ร้านนี้คือร้านเจ๊แขกแหกปากเป็นขนมครกที่ไส้แน่นๆจุกๆนะคะ ถ้าใครชอบไส้รวมก็กล่องละ70 บาท แต่ถ้าเกิดว่าอยาก กินไส้มะพร้าวนะคะไส้มะพร้าวล้วนก็จะราคากล่องละ100 บาทนะคะ จะบอกเลยว่าร้านนี้นะคะ คนเยอะมากๆ ถ้าใครมาต้องรีบมาก่อนนะ เพราะว่าคิวเขาแน่นมาก แล้วเราก็ผ่านมานะคะ ก็จะมีบางร้านนะคะ ที่มี2 3นะคะ 2-3 ร้านดักหน้าดักหลังดักตรงกลาง ใครชอบกินร้านไหน ชอบกินรสไหนก็ไปหาซื้อกันได้นะ แต่ที่สำคัญนะคะ ถ้าเพื่อนๆลองดูนะคะ บางร้านก็จะมีคนน้อยมากเงียบเหงานะคะ แต่บางร้านก็ขายหมดนะคะ ไฮไลท์ของที่นี่ที่แนนเห็นนะคะ ก็จะมีร้านงบนะคะ งบทะเลหรือว่าห่อหมกย่างนั่นเองนะคะ เขาขายหมดตั้งแต่ตอนที่แนนไปก็ไม่มีแล้วนะคะ ร้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นหมูย่างน้ำตกนะคะ คนก็จะ ไม่ค่อยมีเพราะว่าหาซื้อกันได้บ่อยๆ ถ้าสังเกตนะคะ ให้เพื่อนๆลองดูว่า ตามบรรดาร้านที่แนนถ่ายรูปมานะคะ ร้านไหนขายดี ร้านไหนกำลังฮิต ร้านไหนกำลังนิยม ถ้าใครจะเอาไปต่อยอด ธุรกิจเอาไปต่อยอดนะคะ บางคนเนี่ยมีพรสวรรค์ในด้านการทำอาหารก็จะได้ทำแล้วก็เอามาเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ ร้านหมี่คลุก50 บาทนะคะ ร้านนี้มี 2-3 ร้านนะคะ <laughs> ดักหน้าดักหลังดักตรงกลาง แต่ว่าไฮไลท์นะคะ ที่แนนชอบอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นขนมเบื้องนะคะ ชิ้นละ1 บาทนะคะ ไปทานแล้ว อร่อยมาก แต่ว่าแนนซื้อแค่30 บาทเอง ทานไปทานมาแป๊บเดียวหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นซูชิ ซูชินี่ก็ ลูกน้องเยอะมากนะคะ แต่ว่าคนก็ต่อแถวนะคะ คนก็คีบก็หยิบนะคะ ให้เพื่อนๆลองดูนะ บางร้านก็มีคน บางร้านก็ไม่มีคน บางร้านก็เป็นขนมที่นิยม บางร้านก็เป็นขนมที่เราหาทานได้นะคะ ก็ลองดู อันนี้ ขนมหม้อแกงจากเพชรบุรีนะคะ มาเองนะคะ เพชรยั่งยืน ถ้าใครชอบอะไรไปหาชิมได้เนี่ยห่อหมกย่างหรือว่า ห่อหมกทะเลย่างนะคะ หมดแล้วนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่ 10 โมงนะคะ ถ้าใครอยากจะกินก็ต้องไปเร็วๆหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไปช้าก็อดนะ เพราะขนาดแนนมา6 โมงแนนยังหมดแล้วไม่มี เราต้องบอกว่าร้อนมากๆ ยิ่งเสาร์อาทิตย์นะคะ คนก็จะยิ่งเยอะมากๆเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจก็รีบๆมาซื้อมาชมมาเที่ยวมาช็อปกันได้นะ ส่วนแนนก็ช็อปจนอิ่ม กินตั้งแต่ร้านแรกจนร้านสุดท้ายอร่อยจุกๆไปค่ะ